สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า พ้อกันกับแม่น้องเนเน่ น้องโนว่า channel ค่ะ กินข้าวกับซุปมะเขือค่ะพี่น้อง ร้านยายฟ้าค่ะ ร้านยายฟ้า นี่ซุปมะเขือเพิ่น ซุปมะเขือใส่ปลาทู แต่ว่าความจริงก็บ่ได้อยากกินซุปมะเขือใส่ปลาทูเด้ อยากกินซุปมะเขือล้าๆ มักกินซุปมะเขือล้าๆ เนาะ <laughs> แต่ว่าอันนี้เพิ่นซุปใส่ปลาทู มันก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามากินใส่ซุปมะเขือล้าๆ ซื่อนะพี่น้อง <laughs> ไปส่งน้องเนเน่มาก็เลยแวะร้านเพิ่น ถามว่าอร่อยไหม ก็อร่อยอยู่ แซ่บอยู่ ซุปมะเขือ สาวน้อยก็เบิ่งการ์ตูนอยู่เพิ่น เมื่อคืนนี่นอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย ปวดหัว หลับๆ ตื่นๆ ปวดหัวแฮง ปวดหัวตุบๆ อยู่ คือนำอ้าย <laughs> คือนำอ้าย บ่อยากให้อ้ายไป มียาสมุนไพรอิหยัง ยาต้มหยังให้กินดีแน่พี่น้องเอ้ย มียาดีบอกแน่นะ บ่หายดอก แต่ว่ามียาดีก็ให้มันกินดี ชะลออายุไปเรื่อยๆ จั่งซี้เนาะ โทรหามื้อเช้านี้ก็ขี่รถไปตลาดซั่น <laughs> ขี่รถมอไซค์ไปตลาด จะไปหายาต้มสมุนไพรทางใดมาให้เพิ่นกิน ทำใจยังไม่ได้เลยอะ ซุปมะเขือ สมุทรปราการบ่หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เริ่มฮ้อนอ้าวแล้ว แดดคักแต่เช้าแล้ว เริ่มบ่หนาว เริ่มบ่เย็นแล้วอากาศ หิวน้ำซะเนาะ เอิ้นสาวน้อยเอาน้ำมาให้กันนะ โนวาหา หิวน้ำจังเลย ใครจะเอาน้ำให้แม่นะ เผ็ดจังเลย จะเอามาให้ป่ะพี่น้อง ว่าเอ้ย ว่าหิวน้ำจังเลย ว่าขา ว่าน้ำให้แม่หน่อย ว่า ก็มีแท้ล่ะ สงสัยสิบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย สงสัยสิบ่ได้กิน สงสัยสิได้ไปเอาน้ำเอง <laughs> โนวา หิวน้ำจัง บ่ได้กินดอก ไปเอาน้ำเองก็เด้อพี่น้อง <laughs> มาแล้วค่ะ มาแล้ว <laughs> บอกโนวา ได้ยินแม่เรียกไหม ได้ยิน แม่ แม่มาเอาเองสิ เขาบอก แม่ แม่มาเอาเองสิ มันดีใส่ไปได้ย้อนไว้มันเนี่ย <laughs> มื้อนี้ใส่ลูกสาวบ่ได้ย้อน ยุง หลักกิโลก็ลดลงดีดีพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดดีเหรอ 2 อาทิตย์มานี่หลักกิโลลดตลอด บ่ขึ้นจักเม็ด ทั้งๆ ที่ลงคลิปอยู่ซุมื้อก็ได้ เริ่มจะเมื่อยนำแล้วล่ะ ว่าเอ้ย ว่าหิวน้ำจังเลย ว่าขา ว่าน้ำให้แม่หน่อย ว่า คือมิดแท้ล่ะ สงสัยสิบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย สงสัยสิบ่ได้กิน สงสัยสิได้ไปเอาน้ำเอง <laughs> โนว่า หิวน้ำจัง บ่ได้กินดอก ไปเอาน้ำเองก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> มาแล้วค่ะ มาแล้ว <laughs> บอกโนว่าได้ยินแม่เรียกไหม ได้ยิน แม่ แม่มาเอาเองสิ เขาบอกแม่ แม่มาเอาเองสิ มื้อนี้ใส่บ่ได้ย้อนไว้มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ใส่ลูกสาวบ่ได้ย้อน ยุง หลักกิโลก็ลดลงดีดีพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดดีเหรอ 2 อาทิตย์มานี่หลักกิโลลดตลอด บ่ขึ้นจักเม็ด ทั้งๆ ที่ลงคลิปอยู่ซุมื้อก็ได้ เริ่มจะเมื่อยนำแล้วล่ะ แค่นี้แหละครับพี่น้อง บ๊ายบาย